สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 20 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 ถึง 15 ธรรมยุต และแม่กองงานพระธรรมทูต เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพล เจ้าอาวาสวัดราชบพิตร ได้รับพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระราชาคณะ ฝ่ายธรรมยุตินิกาย เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 มีราชทินนามตามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ พิพัฒนพงศ์วิสุทธิ์ พุทธภาพจนานุศาสตร์ วาสนวรางกูล วิบูลย์ศีลสมาจารวัตรสุนทร ตีปิฎกธรรมวราลงกรณ์วิภูสิทธิ์ ธรรมยุติคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี อรัญญวาสี สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ หรือสมเด็จขาว กรรมการมหาเถรสมาคม และแม่กองงานพระธรรมทูต สิริอายุ 89 พรรษา 68 มีพระนามเดิมว่า อัมพร ประสัทพงศ์ เกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2470 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 12 ค่ำ เดือน 7 ปีเถาะ จุลศักราช 1289 ณ ตำบลบางป่า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โยมบิดามารดาชื่อ นายนับ และนางปาน ประสัทพงศ์ ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย ในช่วงวัยเยาว์ เรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเทวานุเคราะห์ กองบินน้อยที่ 4 ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ณ วัดสัตนาคปริวัติ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มีพระธรรมเสนานี เงิน นันโท เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ ย้ายไปจำพรรษาที่วัดตีญาติ ตำบลพงสวาย เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม พุทธศักราช 2483 สอบได้นักธรรมชั้นตรี พุทธศักราช 2484 สอบได้นักธรรมชั้นโท พุทธศักราช 2486 สอบได้นักธรรมชั้นเอก และสอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค พุทธศักราช 2488 สอบได้ปริญญาธรรม4ประโยค และต่อมาปีพุทธศักราช 2490 ย้ายมาจำพรรษา ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยสมเด็จพระปาพจนบดี เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระจินดากรมุนี พามาฝากกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และให้สามเณรอัมพร เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2491 ณ มหาพัทธสีมา วัดราชบพิตร มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระพุทธภาพจนบดี ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระจินดากรมุนี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ภายหลังอุปสมบท ท่านได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม ในสำนักเรียนวัดราชบพิตร พุทธศักราช 2491 สามารถสอบได้ปริญญาธรรม 5 ประโยค และพุทธศักราช 2493 สอบได้ปริญญาธรรม 6 ประโยค ต่อมาสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นนักศึกษารุ่นที่ 5 จบศาสนศาสตร์บัณฑิต พุทธศักราช 2500 ต่อมาปีพุทธศักราช 2509 ได้เข้าอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เป็นพระธรรมทูตรุ่นแรก ก่อนเดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยพาราณสี ประเทศอินเดีย จบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2512 ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ในช่วงปีพุทธศักราช 2516 เป็นหัวหน้าพระธรรมทูต นำพระพุทธศาสนาไปเผยแพร่ที่นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย โดยมีพระขันติมาโล ชาวอังกฤษ เป็นสหธรรมิก พร้อมไวยาวัจกร ตามคำนิมนต์ของประธานพุทธสมาคมแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ ถือว่าเป็นพระธรรมทูตไปต่างประเทศรุ่นแรกของคณะสงฆ์ธรรมยุต แต่วางรากฐานพระพุทธศาสนา ตลอดถึงเป็นเนติให้สหธรรมิกที่มาภายหลัง ได้เผยแพร่อย่างเป็นรูปแบบ ทำให้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท มีความมั่นคง มีวัดและพระสงฆ์อยู่ประจำรัฐแห่งนี้ ก่อนขยายไปยังเมืองใหญ่อีกหลายเมือง อาทิ กรุงแคนเบอร์รา นครเมลเบิร์น และเมืองดาร์วิน เป็นต้น เป็นอาจารย์สอนธรรมวินัยแก่พระภิกษุสามเณร กรรมการสนามหลวงแผนกธรรมและแผนกบาลี นายกสมาคมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นต้น ปีพุทธศักราช 2552 สภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ถวายปริญญาศาสนศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสตร์ พุทธศักราช 2553 สภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถวายปริญญาพุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาธรรมนิเทศ งานด้านสาธารณูปการ เป็นประธานอำนวยการฝ่ายบรรพชิต พระมหาธาตุเจดีย์ และเขตพุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และฉลองมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ณ วัดธรรมทโร กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย เป็นประธานสร้างวัดแหล่งทองแดง พรหมสาราราม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เป็นต้น งานเผยแพร่พระพุทธศาสนา เป็นรองแม่กองงานพระธรรมทูต รูปที่สอง ผู้นำพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ไปเผยแผ่ในประเทศออสเตรเลีย เป็นรองประธานกรรมการที่ปรึกษา สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เป็นต้น ด้านการศึกษาสงเคราะห์และสาธารณสงเคราะห์ ได้มอบทุนสงเคราะห์แก่ผู้เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เป็นรองประธานกองทุนวัดช่วยวัดของมหาเถรสมาคม ให้ความช่วยเหลือเมื่อมีอุบัติภัย วาตภัย อุทกภัย หรือภัยแล้ง นำเงินบริจาคเพื่อสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนั้นๆ ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น งานปกครองคณะสงฆ์ในปัจจุบัน เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14-15 ธรรมยุต กรรมการมหาเถรสมาคม กรรมการคณะธรรมยุต นายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย กรรมการบริหารมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ แม่กองงานพระธรรมทูต ประธานมูลนิธิพระอาจารย์พันอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร นับว่าเป็นศิษย์หลวงปู่พันที่มีสมณะสูงสุดในปัจจุบัน คือเป็นถึงสมเด็จพระราชาคณะ พระอุปัชฌาย์เป็นต้น เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ ชั้นสุพรรณบัตร ที่สมเด็จมหามุนีวงศ์ พิพัฒนพงศ์วิสุทธิ์ พุทธปาพจนานุศาสตร์ วาสนวรางกูล วิบูลย์ศิลสมาจารย์วัตสุนทร ตีบิดกธรรมวราลงกรณ์วิภูสิทธิ์ ธรรมยุคติดคณิสสร บวรสังขารามคามวาสี อรัญญวาสี สถิตณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้10 รูป สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่เอาใจใส่ในกิจการงานของพระอารามหลวงด้วยดีตลอดมา ดังจะเห็นได้จากตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่รับภาระธุระอยู่ ทุกประการล้วนต้องอาศัยความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ พร้อมทั้งความตั้งใจจริงอย่างดียิ่ง ได้ทำหน้าที่ในฐานะแห่งนักปกครอง ที่เอาใจใส่ดูแลความเป็นไปของวัด และคนในวัดอย่างดียิ่ง รวมทั้งท่านยังได้สร้างคุณูปการแด่คณะสงฆ์อย่างมากมาย ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ